โอเค สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปนอกรอบ ดูการสั่งซื้อเซตสเตลล่าสายฟ้าฟาด ที่มาจากร้านหนังสือร้านหนึ่งนะ เดี๋ยวลองมาดูกัน เดี๋ยวผมไล่แกะกล่องก่อนนะฮะ ดูว่าเขาแพ็คมายังไง โอเค โดยรวมนะแพ็คมาโหดีดีมากเลยครับ ก็ถือว่าใช้ได้ มีการใส่มาไม่ให้มันกิ้งโอเค ดูของข้างในกันนะฮะ โอเค ถือนะฮะ โอเค เสียงดังนิดนึงโอเค แต่ก็โดยรวมถือว่าแพ็คมาดีมากเลยนะ ละเอียดแล้วก็น่าจะเสียหายได้ยากมาก ลองดูของข้างในสักอันหนึ่งก็พอนะฮะ ไม่เสียเวลาไม่เยอะก็พอดีมีส่วนลดในแอปแอปหนึ่งช้อปปิ้งออนไลน์แล้วก็ลดจาก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหลือ เก้าร้อย เก้าร้อยยี่สิบ ประมาณนี้ ก็ถือว่าได้ส่วนลดไปเพราะว่าถ้าแพ็คหนึ่งได้ประมาณ ยี่สิบสอง ใช่ไหมฮะ ก็ตกซองหนึ่งยังไม่ถึง ห้าสิบ บาท ก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าเข้าใจผิดหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูที่ข้างกล่องเพราะว่าหาข้อมูลในเน็ตก็ไม่ค่อยจะบอกเคลียร์เท่าไหร่ว่าสรุปแล้วกล่องหนึ่งได้กี่แพ็คนะฮะ บูสเตอร์ โอเค โอ้เหมือนเขาจะให้คูปองอะไรมาด้วยนะฮะ คูปองส่วนลดแทนคำขอบคุณ ให้ไปกรอกโค้ดนะฮะ โอเค โอ้ใช้ได้นะ อืม เดี๋ยวดูกันเลยนะฮะ ก็ แพ็คมาดีสภาพ ใช้ได้เลย นี่ไง มี promo สามใบพวงกุญแจหนึ่งอัน แล้วก็ booster ยี่สิบอัน คุ้ม อันนี้ถือว่าคุ้มค่าเลยนะ ผมว่าคุ้มค่ากว่าตัวที่เป็นสีเหลืองๆที่ผมเปิด สเตลล่าสายฟ้าฟาดที่ได้ ดักทริโอ นะ อันนั้นแพงกว่า อันนี้ได้ทั้งพวงกุญแจ ได้ promo สามใบนะฮะ แล้วได้ booster สิบสอง เอ้ย ยี่สิบสอง booster ยี่สิบสองก็เท่าไหร่ พันหนึ่ง โอ้ เป็นร้อยหรือเปล่าเนี่ย ไม่ยังไม่เป็นไร ยังไงก็แกะอยู่ละ โอเคครับ ก็คิดว่า คุ้มค่าอยู่นะ โดยรวม คุ้ม คุ้มมากเลยแหละ เดี๋ยวผมขอเช็ค เขามีคูปองมา ก็เดี๋ยวว่ากัน โอเค ก็วันนี้คงยังไม่ได้เปิด booster นะฮะ เพราะถือว่าอันรีวิวนี้น่าจะเป็น สำหรับการ อาจเป็นครั้งครานะฮะ ไม่ได้นับว่าเป็นตัวที่เป็น ทำ quest ต่อเนื่องกับ การก่อนหน้านี้ครับ อันนั้นเราก็คงอัดวันละหนึ่งซองนะฮะ ถ้าเกิดว่า วันไหนว่าง ก็ อาจจะถ่ายคลิปล่วงหน้านิดนึง ครั้งหน้าก็ plan ไว้ก็อาจจะถ่ายคลิปวันเสาร์นะฮะ แต่ถ้าว่างวันศุกร์ก็อาจจะถ่ายวันศุกร์ก็ได้ เดี๋ยวลองมาดูกัน ยังไงก็ ฝากคนที่มีไอเดียคล้ายๆกันไม่ชอบ เอาเงินมาถลุง กับ hobby นะฮะ สำหรับผมแล้ว ก็ เอาเท่าที่ไหวฮะ เงินมากเงินน้อยมันแต่ละคนไม่เท่ากัน ก็เอาที่ เรา สะดวกใจดีกว่า เพราะว่าถ้าสมมติเรา ไปกู้เงินมาหรือว่า ใช้บัตรเครดิตซื้อแล้ว สุดท้ายต้องมาผ่อนจ่ายเนี่ยผมว่ามัน มันไม่ค่อยจะเป็น hobby เท่าไหร่นะ มันเหมือนเป็นภาระ คือเราอยากให้ hobby มันเป็นภาระเราดีกว่า ไม่งั้นเราก็จะเหมือนเล่นไปทุกไปพยายามเปิดหา การ์ดที่มันหายากๆได้กำไรแล้วก็จะไปขายเอาคืนทุนอะไรอย่างเงี้ย เราต้องมองว่าเอ้ยเราพร้อมจะเสียไปกับ hobby ที่เรา จ่ายหรือเปล่าจริงๆผมมองว่าถ้าได้เงินก็ดีฮะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เป้าหมายมาเพื่อเป็นพ่อค้าเป็น trader ก็ ส่วนตัวผมเฉยๆนะฮะโอเค ก็ โดยรวมนะฮะเออสองเซต คุ้มค่าใช้ได้เลยนะฮะ หมดไปประมาณ พันกว่าบาท พันพันเท่าไหร่นะ จริงๆมีคูปองส่วนลดด้วยนะฮะ เบ็ดเสร็จนะฮะหักส่วนลดแล้วเหลือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะยังไม่รวมลดหย่อนภาษีก็เหลือประมาณ เก้าร้อย บาทกลมๆแล้วกัน ก็ถือว่าประหยัดไปเยอะนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะถ้าว่ามีโอกาสได้เปิดหรือเปล่านะครับ ก็ โอเคครับ สวัสดีครับ